ผมเริ่มออกกำลังกายตอนอายุ 16 แล้วก็เปลี่ยนจากผอมๆแบบนี้มาเป็นแบบนี้ตอนอายุ สิบแปด ด้วยการออกกำลังกายที่บ้านเท่านั้น แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ผมมีหุ่นที่ต้องการในปีต่อๆมาด้วย ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีที่ผมใช้เริ่มสร้างกล้ามในตอนนั้น โดยผมจะแบ่งคลิปนี้เป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยคือส่วนของการออกกำลังกาย โปรแกรมที่ผมใช้ท่าที่ผมใช้แล้วก็อุปกรณ์งบเด็กมัธยมที่ผมใช้ตอนนั้น กับส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนของการกิน ผมจะพูดถึงทั้งอาหารหลักแล้วก็อาหารเสริมที่ผมกินในตอนนั้นแล้วทำให้กล้ามขึ้นไว ซึ่งผมแนะนำให้ฟังทั้งสองส่วนนะครับ เพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยผมจะพูดถึงทริคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้อผิดพลาดที่ผมทำในตอนนั้น คุณจะได้ไม่พลาดเหมือนผม ที่สำคัญคือกล้ามจะได้ขึ้นเร็วกว่าผมด้วย และถึงแม้ผมจะเริ่มตอนอายุ สิบหก ก็ตาม แต่ว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับสามารถปรับใช้ได้กับมือใหม่ทุกคนเลย มาเริ่มที่ส่วนแรกก็คือส่วนของการออกกำลังกายก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับท่าที่ใช้ในการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภท ก็คือท่าประเภท compound กับท่าประเภท isolate ท่าประเภท isolate เนี่ยมันเป็นท่าที่ไม่เหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่สร้างกล้ามโดยรวมได้ช้า แล้วก็ค่อนข้างเสียเวลาสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม แต่มันดันเป็นท่าที่ผมเห็นมือใหม่ชอบไปเล่นกันเยอะ อย่างเช่นท่าที่ถือดัมเบลแล้วก็เอามือขึ้นมาแบบเนี้ย ท่า isolate เนี่ยนะครับมันเป็นท่าที่เล่นเราได้กล้ามเนื้อแค่ส่วนเดียว อย่างเช่นท่าเนี้ยเออมันก็ได้แค่ตรงนี้อย่างเดียว ดังนั้นพอมันเล่นเราได้แค่ทีละส่วนใช่ไหมครับ กว่าจะตัวใหญ่ขึ้นมาทั้งตัวมันก็จะใช้เวลานานมาก แต่ว่าท่าที่เหมาะกับมือใหม่จริงๆเนี่ยแล้วก็ทำให้สร้างกล้ามได้ไวเนี่ยมันจะเป็นท่าประเภท compound คือท่าที่ทำทีเดียวแล้วได้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนพร้อมกันเลย ซึ่งโชคดีว่าท่าส่วนใหญ่ที่ใช้ออกที่บ้านได้ท่า body weight อะไรเงี้ยมันเป็นท่าประเภท compound อยู่แล้ว อย่างเช่นวิดพื้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้ทั้งอกไหล่แล้วก็หลังแขน อันนี้ก็เป็นท่าประเภท compound ท่าที่ผมจะมาแชร์ในคลิปนี้แล้วก็เป็นท่าที่ผมใช้เมื่อตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นท่า compound ทั้งหมดเลย ดังนั้นสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับกล้ามขึ้นไวแน่นอน ทีนี้โปรแกรมที่ผมใช้ในตอนนั้นเนี่ยผมจะแบ่งเป็น สาม วันด้วยกันก็คือวันอกวันหลังแล้วก็วันท้อง ซึ่งผมก็จะเล่นวนๆแบบนี้ทุกวันเลย อกหลังท้องอกหลังท้องอกหลังท้อง ทุกวันไม่มีวันพักเลย เพราะว่าข้อดีของการเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็คือมันฟื้นตัวไวนะครับ แต่ว่าอันที่จริงเล่นแบบนี้กล้ามเนื้อมันก็ได้พักแล้วก็ฟื้นตัวแล้วครับ อย่างเช่น วันที่เล่นอกอย่างเงี้ย วันต่อไปไปเล่นหลังกับท้องใช่ไหมครับ อกมันก็พักไป สอง วันแล้ว พอกลับมาเล่นอกใหม่นะก็คือมันพักฟื้นเสร็จแล้วมาเล่นต่อได้แล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งของ body weight เนี่ยก็คือมันใช้เวลาเล่นไม่นานมากครับ อย่างตอนนั้นอ่ะผมเล่นอ่ะไม่เกินวันละหนึ่งชั่วโมงเลย แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่โดนแล้วก็แสบมากๆ ทีเนี้ยมาดูในส่วนของท่าที่ผมใช้ในแต่ละวันกันบ้าง วันอกเนี่ยแน่นอนท่าที่เป็น compound ที่บอกไปเนี่ยมันเป็นท่าวิดพื้นใช่ไหมครับวันอกเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นท่าวิดพื้นนี่แหละ แต่ว่ามันก็จะมีหลายๆเวอร์ชันของการวิดพื้น อาจจะวิดพื้นแบบธรรมดาปกติบ้าง วิดพื้นแบบเขาเรียก diamond push up ก็คือแบบทำมือเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็วิดพื้น หรือไม่ก็มีวิดพื้นแบบเอาขาพาดข้างบนอะไรเงี้ยแล้วก็วิดพื้น ซึ่งมันมีการวิดพื้นหลายแบบมากๆใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่าควรจะจัดโปรแกรมยังไงในตอนนั้นนะ ผมก็เลยใช้วิธีเล่นตามคลิปใน YouTube ที่เขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้วที่แบบสามารถเล่นตามได้เลยซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็จะเปิดแล้วก็เล่นตามคลิปนี้ไปเลย มันอาจจะดูไม่เหมือนคลิปสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าข้อดีของคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณวิดพื้นแบบมานั่งนับจำนวนแบบหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยที่เขาให้ทำอ่ะคือเขาจะจับเวลาท่าละ สามสิบ วิอะไรเงี้ยแล้วก็ ให้วิดพื้นไปให้ได้มากที่สุดใน สามสิบ วินั้น ที่เขาไม่ได้ให้นับเป็นจำนวนครั้งเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้คุณอะโฟกัสกับฟอร์มให้ได้มากที่สุด คือฟอร์มต้องถูกต้องก่อนนะครับจะกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าทำให้ฟอร์มถูกต้องในเวลาที่เขากำหนด แล้วก็เปลี่ยนไปท่าต่อไป ดังนั้นอะสำหรับมือใหม่ก็จะไม่ต้องกังวลมากว่าเออทำไมเราทำได้น้อยจังทำได้ไม่ถึงที่เขากำหนดเลยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็จะเล่นตามคลิปเนี่ยห้าเซตนะครับแล้วก็พักระหว่างเซตเนี่ยหนึ่งถึงสามนาที ก็คือทำตามจนจบคลิปเนี่ยนับเป็นหนึ่งเซตเสร็จแล้วก็จับเวลาพัก หนึ่งถึงสาม นาที แล้วก็มาเริ่มเล่นคลิปใหม่ แล้วก็ทำตามจนครบห้าเซตก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปเนี่ยไว้ให้ด้านล่าง ซึ่งถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยก็ลองทำแค่เซตเดียวก่อน ถ้าไหวเนี่ยก็ค่อยเพิ่มเซตไปเรื่อยๆ แล้วก็จับเวลาพัก สาม นาทีใช่ไหมครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเอา สาม นาทีก่อน ถ้ารู้สึกว่าเออมันเริ่มง่ายขึ้นแล้วก็ลดเวลาพักลงเหลือ สอง นาทีเหลือ หนึ่ง นาทีก็ได้ ฮัลโหลทุกคน พอดีว่าผมอะตัดคลิปใช่ไหมครับ แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะไปเริ่มเล่นตามคลิปนั้นน่ะ สิ่งที่ผมทำก่อนเนี่ยคือผมเริ่มจากวิดพื้นแบบปกติก่อนเลยวิดพื้นธรรมดานั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมที่ผมตั้งเป้าไว้อะคือผมจะทำให้ได้ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันอกนะ แต่ว่าไม่ใช่แบบทีเดียวร้อยครั้งนะครับ คือตอนนั้นผมทำได้แค่สิบครั้ง ผมก็เอาสิบครั้งสิบเซตอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะเป็นทำได้แค่สามครั้งก็เอาสามครั้งสิบเซต ถ้าทำได้ห้าครั้งก็เป็นห้าครั้งสิบเซตอ่ะพักระหว่างเซตเป็น หนึ่งถึงสาม นาทีก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าโอเคเริ่มทำได้มากขึ้นเนี่ยทำได้ถึงหนึ่งร้อยครั้งปุ๊บอะค่อยมาเปลี่ยนเป็นทำตามในคลิปนั้น เพราะว่ามันจะยากขึ้นนะครับแล้วมันจะทำให้กล้ามพัฒนาขึ้น ถ้าคุณทำแบบนี้ไปได้สัก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นแหละ แต่ว่าถ้าอยากให้กล้ามโตไวเนี่ยคุณต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันยากนิดนึงอยู่ตลอด และคุณสามารถเพิ่มความยากได้นะครับโดยการเพิ่มน้ำหนักตัวเองตอนวิดพื้น วิธีที่ผมทำตอนนั้นเนี่ยก็คือผมเอาหนังสือเรียนนะครับใส่กระเป๋านักเรียนแล้วก็วิดพื้นตามคลิปไปด้วย แต่ว่าก็จะเพิ่มจำนวนหนังสือหรือว่าเพิ่มขวดน้ำเข้าไปอะไรเงี้ยทุกสัปดาห์ให้มันยากขึ้นเรื่อยๆกล้ามจะได้โตไวๆเมื่อกี้วันอกไปแล้วนะครับต่อมาวันหลัง แต่ว่าวันหลังไม่น่าทันหรอกเอาวันนี้เลยดีกว่าเราเล่นเราเล่นวันหลังนะครับท่าที่ใช้สร้างกล้ามหลังได้ดีแล้วก็เป็นท่าประเภท compound เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นท่าที่ต้องโหนบาร์ถ้าแถวบ้านใครมีบาร์โหนเนี่ยก็ดีไปแต่ว่าตอนผมเริ่มผมไม่มีผมก็สั่งบาร์โหนติดประตูร้อยกว่าบาทเนี่ยมาติดแล้วก็โหนเอานั่นแหละซึ่งผมจะบอกว่ามันเป็นร้อยกว่าบาทที่โคตรคุ้มที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับผมใช้ตั้งแต่น้ำหนักไม่ถึงห้าสิบอะจนเกินหกสิบไปเลยทุกวันนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่เลยด้วยซ้ำโคตรคุ้มซึ่งท่าที่ผมฝึกหลักๆเนี่ยมันก็คือท่า pull up นะครับหรือก็คือแบบดึงข้อนี่แหละอันนี้มันจะได้ทั้งกล้ามหลังโดยรวมแล้วก็ได้กล้ามแขนด้วยตอนที่ผมเริ่มแรกสุดเลยเนี่ยวันหลังเนี่ยนะครับผมจะพยายามดึงข้อให้ได้สามสิบครั้งแต่ว่าไม่ใช่สามสิบครั้งในทีเดียวนะตอนนั้นผมทำได้มากสุดแค่สามครั้งเองครับผมก็ทำสามครั้งเนี่ยแหละสิบเซตไปเลยมันก็จะได้สามสิบครั้งแล้วก็พักระหว่างเซตเนี่ย หนึ่งถึงสาม นาทีเซตแรกๆอ่ะมันอาจจะหนึ่งนาทีได้แต่ว่าหลังๆอ่ะมันไม่ไหวนะครับมันก็ต้อง สองถึงสาม นาทีไปทีเนี้ยสิ่งที่คนเข้าใจผิดกันเยอะรวมถึงผมด้วยในตอนแรกเนี่ยก็คือคนอ่ะชอบคิดว่าการดึงข้อคือต้องเอาให้คางเกินบาร์ขึ้นไปแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับให้จำใหม่นะครับว่า ต้องให้อกอ่ะขึ้นไปแตะบาร์ไม่ใช่เอาคางขึ้นไปเกยบาร์เพราะถ้าคุณจำว่าต้องเอาคางขึ้นไปเกยบาร์ให้ได้อย่างเงี้ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณอ่ะพยายามชะเง้อขึ้นไปแล้วฟอร์มที่ควรจะเป็นที่มันจะถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็จะเพี้ยนไปด้วยมันก็จะไม่ได้โดนหลังจริงๆสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยคือคุณต้องพยายามแอนอกไว้ตลอดเนี่ยนะครับแล้วจำว่าต้องเอาอกอ่ะไปแตะบาร์ให้ได้แบบนี้ฟอร์มคุณจะถูกมากกว่าแล้วมันจะทำให้โดนกล้ามหลังเยอะกว่าแล้วกล้ามมันจะขึ้นไวแต่ว่าถ้าคุณยังดึงข้อไม่ได้สักครั้งเนี่ยให้ใช้วิธีกระโดดขึ้นไปจับบาร์ไว้นะครับแล้วก็ยื้อตัวเองไว้ให้ค่อยๆไหลลงช้าๆช้าๆอย่างเงี้ยพอคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ยสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็ลองดึงข้อจริงๆดูถ้าเริ่มทำได้แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นดึงข้อจริงๆไปเลยตอนแรกเนี่ยอาจจะเริ่มที่สามครั้งสิบเซตแต่ว่าพอทำได้มากขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นห้าครั้งหกเซตแบบนี้ก็ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกถ้าอยากให้กล้ามโตไวเราก็ต้องเพิ่มความยากให้มันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะขยับเป้าโดยรวมก็ได้ครับจากตอนแรกเนี่ยรวมๆต้องทำให้ได้สามสิบครั้งอาจจะขยับเป็นห้าสิบครั้งเป็นแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยครั้งแบบนี้พอมันยากขึ้นเนี่ยกล้ามหลังมันก็จะพัฒนาตามความยากไปด้วยซึ่งถ้าคุณทำจนจุดที่จำนวนรวมถึงหนึ่งร้อยครั้งได้เนี่ยตอนนั้นอะกล้ามหลังคุณจะสะบึ้มมากผมอะทำหนึ่งร้อยครั้งได้ปุ๊บโอ้โหถ่ายอวดกล้ามหลังทุกวันส่วนวันท้องเนี่ยนะครับผมก็จะเล่นตามคลิปนี้เลยซึ่งถ้าบ้านใครเนี่ยพื้นแข็งผมก็คิดว่าน่าจะบ้านทุกคนแหละเวลาทำกับพื้นตรงๆเนี่ยมันจะโคตรเจ็บหลังเลยนะครับไปซื้อเสื่อโยคะหนาๆมาที่ผมใช้แล้วไม่เจ็บเนี่ยคือห้ามิลน้อยกว่านั้นเนี่ยยังเจ็บอยู่ซึ่งผมก็จะเล่นตามคลิปเนี่ยแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงแค่เซตเดียวลองไปเล่นตามดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แต่ประเด็นคือถ้าคุณสังเกตนะครับคุณจะรู้สึกว่าโปรแกรมเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่ใช่ครับมันไม่มีวันขาและนั่นมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในการออกกำลังกายของผมเมื่อสองปีแรกนะครับสองปีแรกเนี่ยผมไม่ได้เล่นขาเลยปรากฏว่ากล้ามเนี่ยมันขึ้นแต่ด้านบนนะครับส่วนขาเนี่ยเป็นขี้ก้างเหมือนเดิมนะครับเดินเป็นไก่เลยทีนี้พอหลังจากที่ผมรู้ตัวว่าโอเคผมต้องเล่นขาแล้วผมก็เพิ่มวันขาเข้าไปในโปรแกรมมันก็จะเป็นอกหลังท้องขาอกหลังท้องขาอกหลังท้องขาและผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นขาด้วยเนี่ยกล้ามเนื้อโดยรวมของคุณอ่ะมันจะขึ้นไวกว่าเดิมมากๆเพราะว่าการเล่นขาเนี่ยนะครับมันจะ boost ให้ร่างกายหลั่งเทสโทสเตอโรนมากขึ้นแล้วไอ้เทสโทสเตอโรนนี่แหละมันก็จะมาช่วย boost ให้กล้ามขึ้นไวอีกทีนึงโดยถ้าเล่นขาที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะเปิดตามคลิปนี้เลยแล้วก็เล่นตามเขาสามเซตพักระหว่างเซตสามนาทีแต่ว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยทำตามพี่แกแค่เซตเดียวก่อนครับเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่โคตรโหดตื่นมาอีกวันเหมือนไม่มีขาแล้วอ้อแล้วก็คลิปเนี้ยเขาใช้ดัมเบลนะครับแต่ว่าอันที่จริงอ่ะคุณจะไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าผมใช้นะผมก็ไปซื้อดัมเบลที่มันเปลี่ยนน้ำหนักได้ราคาถูกๆมาแล้วก็เล่นตามเขานั่นแหละทีนี้ส่วนของการออกกำลังกายเนี่ยจบไปละมาส่วนของการกินบ้างเพราะต่อให้คุณออกหนักแค่ไหนแต่ว่าถ้าคุณกินไม่ถึงเนี่ยกล้ามคุณมันก็จะไม่ใหญ่อยู่ดีซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ผอมมาก่อนแล้วอยากสร้างกล้ามเนี่ยคุณจะเจอปัญหาเดียวกันกับผมเลยคือคุณจะรู้สึกว่าคุณก็กินเยอะแล้วแต่ทำไมน้ำหนักไม่ขึ้นกล้ามไม่โตสักทีผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันจนกระทั่งผมได้รู้ว่าการกินอิ่มหรือว่ากินจนจุกเนี่ยนะครับมันไม่ได้เท่ากับกินเยอะเพราะว่าต่อให้คุณกินจนอิ่มหรือว่าหา นู่นนี่นั่นมายัดเพิ่มให้รู้สึกว่าตัวเองจุกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณที่คุณกินเข้าไปมันไม่ได้เยอะกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกครับมันเยอะกว่าเดิมนิดเดียวเองคุณแค่รู้สึกว่ามันอิ่มรู้สึกว่ามันจุกเฉยๆดังนั้นถ้าคุณอยากสร้างกล้ามให้มันใหญ่ขึ้นไวจริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือเพิ่มจำนวนมื้อเข้าไปต่างหากจากปกติกินแค่สามมื้ออย่างเงี้ยก็ต้องเพิ่มเป็นสี่มื้อหรือไม่ก็ห้ามื้อไปเลยแบบนี้ถึงจะบอกได้เต็มปากว่ากินเยอะจริงตอนที่ผมเปลี่ยนจากสามมื้อมากินเป็นสี่มื้อห้ามื้อเงี้ยมันก็เห็นผลได้ภายในไม่กี่เดือนเลยเหมือนกันแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมอะไม่ใช่สายที่จะมานั่งนับแคลนับสารอาหารเป๊ะๆหรอกเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือผมอะไม่ได้อยากเป็นนักเพาะกายหรือว่าเป็นนักกีฬาจริงจังผมแค่อยากเป็นสุดหล่อในสายตาป้าๆร้านอาหารตามสั่งเฉยๆสองคือผมรู้สึกว่าถ้าต้องมาคอยคิดเล็กคิดน้อยหรือว่าแบบคิดโน่นคิดนี่อย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมไม่สนุกแล้วผมจะล้มเลิกเอาผมก็เลยแค่กะคร่าวๆเอาว่าโอเคผมต้องกินโปรตีนให้ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวนะแล้วก็กะคร่าวๆเอาแหละว่าน่าจะถึงแต่ว่าถ้าคุณอยากกล้ามขึ้นไวกับผมเนี่ยให้กินเป็นสองหรือไม่ก็ สองจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวไปเลยโดยรูทีนในการกินของผมตอนนั้นเนี่ยก็คือมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเนี่ยผมก็จะไปกินที่โรงอาหารโรงเรียนแล้วก็สั่งพิเศษเพิ่มไข่เอากลับมาบ้านเนี่ยก็ออกกำลังกายแล้วก็ทำไข่เจียวสามฟองกินอีกมื้อหนึ่งก็จะได้เป็นสี่มื้อละแต่ว่าอันนี้คือวันธรรมดานะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้ไปโรงเรียนถูกไหมมันก็จะไม่มีข้าวโรงอาหารละผมก็จะทำข้าวไข่เจียวสามฟองกินนั่นแหละห้ามื้อเลยผมทำเงี้ยอยู่เป็นเดือนๆอ่ะคือกล้ามมันขึ้นไวมากนะครับแต่ว่ามีวันหนึ่งที่ผมเดินเข้าไปในครัวจะทำไข่เจียวกินเหมือนปกติเนี่ยแหละแต่บังเอิญผมได้ยินแม่พูดขึ้นมาว่าไข่มันหายไปไหนหมดเนี่ยเพิ่งซื้อมาเองนะวันนั้นผมก็เลยอดไข่เจียวไปมื้อหนึ่งแต่ว่ามันก็ทำให้ผมได้รู้สึกตัวว่าโอเคผมต้องหาโปรตีนทางอื่นมากินแทนไข่เจียวละไม่งั้นแม่จะด่าเอาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มกินอาหารเสริมโดยอาหารเสริมที่ผมกินตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันแน่นอนว่าถ้าผมอยากได้โปรตีนมากินแทนไข่เจียวเนี่ยอย่างแรกที่ผมมองหาก่อนเลยก็คือเวย์โปรตีนซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ได้กินเวย์มาตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวย์มันไม่ได้จำเป็นนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเวย์มันช่วยให้กล้ามใหญ่ขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่ได้ช่วยให้กล้ามใหญ่ขึ้นแต่ที่มันช่วยเนี่ยคือมันช่วยให้กินโปรตีนถึงที่ต้องการได้ง่ายขึ้นอ่ะแล้วพอกินโปรตีนถึงที่ต้องการได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ากล้ามมันขึ้นไวขึ้นด้วยนั่นเองดังนั้นอ่ะถ้าคุณกินโปรตีนจากมื้ออาหารหลักอ่ะถึงที่ต้องการอยู่แล้วเงี้ยเวย์ก็ไม่ได้จำเป็นแล้วครับอย่างที่บอกมันคืออาหารเสริมเฉยๆก็ถ้าคุณไม่ได้สะดวกทำกับข้าวเพิ่มอีกมื้อหรือว่ากินข้าวเพิ่มอีกมื้อไม่ได้มีเวลานั่งกินอะไรเงี้ยก็กินเป็นเวย์โปรตีนแทนก็ได้แต่ทีเนี้ยเวย์มันก็จะมีหลายประเภทอีกก็ผมแนะนำว่าให้เลือกเวย์ที่เหมาะกับตัวเองนะครับเพราะไม่งั้นอ่ะมันอาจจะทำให้สิวขึ้นเยอะหรือไม่ก็ท้องเสียต่างๆนานาได้ซึ่งเวย์เนี่ยมันก็จะมีอยู่สามประเภทนะครับก็คือ whey concentrate whey isolate แล้วก็ whey hydrolyzed ถ้าคุณไม่ได้แพ้นมไม่ได้แพ้แลคโตสอะไรเงี้ยสามารถกิน whey concentrate ได้ครับราคามันถูกสุดด้วยแต่ว่าถ้าคุณแพ้แลคโตสเหมือนผมเนี่ยกินนมแล้วสิวขึ้นท้องเสียแนะนำให้กิน whey isolate นะครับเพราะว่ามันมีแลคโตสน้อยตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมก็กินแต่ whey concentrate เพราะว่าราคามันถูกดีปรากฏว่าสิวมันก็ขึ้นเยอะมากจนมารู้ที่หลังว่า โอเค ถ้าแพ้นมเนี่ยต้องไปกิน whey isolate อ่ะพอผมเปลี่ยนมากิน isolate สิวมันก็ขึ้นน้อยลงจริงๆ แต่ถ้าคุณมีเงินหน่อยเนี่ยก็กินเวย์แบบ hydrolyze ไปเลยครับ เพราะว่าเขาสกัดจนเหลือแต่โปรตีนเน้นๆแล้วอ่ะแล้วก็แลคโตสเนี่ยเหลือน้อยมากๆนะครับน้อยสุดในบรรดา สาม อันนี้ละแต่ว่ามันก็จะแพงหน่อยนะอ๋อแต่ว่ามันจะมีเวย์อีกแบบหนึ่งคุณอาจจะเคยเห็นคือเวย์สำหรับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะเวย์แบบนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเวย์แบบ concentrate แล้วก็เพิ่มสารอาหารอื่นๆเข้าไปด้วยอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตเนี่ยใส่เข้าไป มันจะได้ทำให้มีแคลอรี่เยอะๆน้ำหนักจะได้ขึ้นไวๆอันนี้ผมเคยกินแล้วน้ำหนักมันขึ้นไวจริงนะแต่ว่าสิวก็ขึ้นเยอะด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณไม่อยากสิวขึ้นเนี่ยก็ไปกิน whey isolate นะครับแล้วพยายามกินข้าวให้เยอะๆเอาน้ำหนักขึ้นเหมือนกันแถมไม่ค่อยเป็นสิวด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกเวย์เนี่ยมันทำให้กินโปรตีนถึงเฉยๆอีกอันนึงที่มันช่วยให้กล้ามขึ้นไวจริงๆเนี่ยที่ผมกินแล้วรู้สึกว่าเออกล้ามขึ้นแบบเห็นผลจริงๆเลยเนี่ยคืออันที่สองนะครับก็คือครีเอทีนครีเอทีนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสารประกอบตามธรรมชาตินะครับที่มีอยู่ในกล้ามเนื้อของเราอยู่แล้ว จริงๆพวกเนื้อสัตว์ที่เรากินกันปกติเนี่ยมันก็มีครีเอทีนอยู่ด้วยเหมือนกัน โดยหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเป็นที่เก็บพลังงานครับไว้ให้กล้ามเนื้อเราใช้ตอนที่ออกกำลังกายนั่นแหละดังนั้นถ้าคุณกินเข้าไปเพิ่มเนี่ยครีเอทีนในกล้ามเนื้อคุณก็จะเพิ่มขึ้นทำให้มีพลังงานเยอะขึ้นแปลว่าตอนที่คุณไปเล่นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณมีแรงมากขึ้นเหนื่อยช้าลงกล้ามเนื้อฟูขึ้นกล้ามแน่นขึ้นพอคุณเล่นได้หนักขึ้นอึดขึ้นใช่ไหมมันก็จะส่งผลให้กล้ามคุณโตได้ไวขึ้นนั่นเองจริงๆอีกอย่างที่มันทำก็คือมันจะกักเก็บน้ำไว้ในกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนะครับมันก็ทำให้กล้ามคุณดูเต็มขึ้นด้วยแถมบางงานวิจัยเนี่ยนะครับบอกว่าครีเอทีนมันช่วยให้คุณฉลาดขึ้นได้ด้วยอีกต่างหากแต่ว่าผลข้างเคียงที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยก็มีนะครับก็คือมันจะทำให้ผมร่วงเยอะซึ่งผมเนี่ยเป็นคนผมร่วงเยอะอยู่แล้วเลยไม่รู้ว่าไอ้ที่มันร่วงเนี่ยมันคือครีเอทีนหรือว่าเป็นปกติประเด็นก็คือมันมีบางอย่างที่ผมเพิ่งรู้มาใหม่เกี่ยวกับครีเอทีนแล้วอยากกลับไปบอกตัวเองตอนนั้นมากๆนะครับเพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเงินค่าครีเอทีนได้เยอะมากนั่นก็คือโดยปกติเนี่ยนะครับเวลาคุณจะกินครีเอทีนครั้งแรกเนี่ยเขาจะบอกกันว่าให้คุณต้องโหลดเข้าไปก่อนก็คือในสัปดาห์แรกที่กินครีเอทีนเนี่ยให้กินเยอะกว่าปกติเนี่ย สองถึงสี่ เท่าเลยแล้วหลังจากสัปดาห์แรกผ่านไปเนี่ยก็ค่อยลดกลับมากินปริมาณปกติซึ่งปกติของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกบางคนห้ากรัมบางคนสิบกรัมผมมากินสิบกรัมประเด็นคือช่วงโหลดเนี่ยนะครับมันต้องกินปริมาณเยอะไงทำให้ไอที่ซื้อมาเนี่ยครับมันหมดไวแล้วก็ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มใหม่อีกทั้งๆที่เพิ่งกินไปได้ไม่นานแถมบางครั้งเนี่ยผมกินหมดแล้วไม่ได้สั่งใหม่ใช่ไหมมันขาดตอนไปนานเนี่ยก็ต้องมาโหลดใหม่มันก็เลยเสียตังค์พร่ำเพรื่อปรากฏว่าเมื่อไม่นานเนี่ยผมก็ได้ไปฟังดรไมค์นะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็เป็นนักเพาะกายนี่แหละแล้วก็เขาเป็นเจ้าของช่อง Renaissance Periodization เป็นช่องที่เขาจะมาแชร์ความรู้เทคนิค trick ต่างๆในวงการฟิตเนสที่อ้างอิงจากงานวิจัยตลอดเลยแล้วเขาก็กินครีเอทีนเป็นประจำด้วยซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีงานวิจัยที่บอกอยู่นะว่าการโหลดเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นเลยคุณสามารถกินปริมาณปกติได้ตั้งแต่แรกเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผลลัพธ์ในระยะยาวเนี่ยมันไม่ต่างกัน ส่วนเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ แต่ว่าจากการที่ผมเห็นเขาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะจริงก็ได้ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแนวทางในการออกกำลังกายแล้วก็การกินที่ผมใช้สร้างกล้ามที่บ้านในตอนนั้น บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้ผมได้ผลลัพธ์แล้วก็ภูมิใจตัวเองที่สุดเลย ก็อันที่จริงเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่มันทำให้กล้ามขึ้นไวแต่ว่าผมไม่ได้บอกในคลิปนี้ เพราะว่าผมเคยทำคลิปบอกไปนานแล้ว ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้เรื่องอื่นที่มันทำให้กล้ามขึ้นไวแล้วมาจากประสบการณ์ตรงของผมอีกเนี่ยคลิปมันอาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าไปลองดูคลิปนี้ได้